ก็สวัสดีด้วยนะครับพบกับรายการสุภกรทวีทรัพย์วันนี้ผมมีแขกรับเชิญจาก OhmKunGTH นะครับ สวัสดีครับโอม
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเนี่ยครับผม OhmKunGTH นะครับ อยู่กับผม OhmKunGTH นะครับ วันนี้เราก็มาเล่นเกม Ninja Master
โอมเดี๋ยววันนี้เราไปที่เซิร์ฟลงไปที่น้ำแข็งดีกว่าหรือว่าเป็นไง
น้ำแข็งดีกว่า เรารู้สึกเราผ่านน้ำแข็งแล้วใช่
น้ำแข็งใช่ไหม ของเราเปิดไอ้ตรงกลางได้เรียบร้อยแล้วไง
อ๋อ
เดี๋ยวเอาสัตว์เลี้ยงตัวนี้ออกมาก่อน ลืมโชว์เฮ้ย
อย่าอวดรวยได้ไหมครับ
นี่นี่
อย่าอวดรวยได้ไหมครับ ไม่ชอบคนรวยนะครับ
เรา เลเวล71แล้วคือเลเวลเท่าไหร่นี่
เลเวล21ครับ
เลเวล21เราเลเวล71
ทำไมต้องเรียกเราว่าเธอด้วยวะ เฮ้ยหนึ่ง จากนี้
เรียกนายก็ได้เรียกนายก็ได้อ่ะ อ๋อลืมแนะนำไอ้แบบนี้ไปคือครั้งที่แล้วผมเล่นไปแล้ว เปิดไอ้ตรงกลางได้แล้วไงทีนี้ เพื่อนผมอยากอัดคลิปกับผมด้วยก็เลยมาอัดด้วยกัน
อัดคลิปกับ
แล้ว
น้องชายนะครับน้องชายผมเองสุภกรนะครับ
ตอนแรกรู้สึกยังไงแล้วโอมนายรู้สึกยังไงบ้างที่ว่ามาอัดกับเราครั้งแรก
รู้สึกปกติครับ
ปกติเนาะ
เหมือนอัดคลิปกับเพื่อน
จะบอกว่าเซิร์ฟนี้มันให้เราซื้อดาบเยอะมากแต่ว่าต้องเก็บไอ้เงินให้เยอะกว่านี้
โอ๊ย
ของผมซื้อดาบที่ว่า
จะตายช่วยด้วยจะตายแล้ว
เก็บ เงินได้แล้วแต่ว่าไม่มีเพชรแค่นั้น
เราจะตายแล้วนะ แล้ว ช่วยหน่อย
เรามีเอ้ยขอโทษนะ
โอ้ไม่เราปิด
ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ
PVP แล้ว ช่วยตีมันใกล้ตายหน่อยดิ โอเค level up โอเคช่วย
เอ้า
ตีมันใกล้ตายหน่อย
level up แล้ว เดี๋ยวโอมลบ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 
มันตี
ลบ
เอ้าตีให้ตายทำไม บักทำหน่อย
เอาเลเวลเราแรง
เราต้อง โหดกว่านี้ให้ได้
ของเธอรับ quest ยังเนี่ยถามจริงของเธอรับ quest ยัง
รับ quest แล้วฆ่าในตัวน้ำแข็ง12ตัว ฟอนนินจาน้ำแข็ง
ตัวนี้เราอยากจะบอกว่าตัวนี้ไอ ตัวสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ย มันแบบเท่อยู่นะมีปีกอยู่
เฮ้ย เดี๋ยวค่อยไปเติมซื้อ อะไรวะเนี่ย ทุกอย่างเลย
ว่าแต่ จะบอกว่าไอ้เพื่อนที่ว่ามาอัดคลิปกับผมนะครับไอ้เพื่อนคนเก่าอ่ะ
ครับ
มันกวนประสาทผมชอบหาเรื่องผมอะไรประมาณนั้น
ครับผมเป็นเพื่อนที่ดีครับ
แต่พอ เป็นเพื่อนที่
ผมเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดในโลกครับ
มาก ขอไม่พูดคำหยาบแล้วกันนะครับไม่อยากพูดคำหยาบ
ผมเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดในโลกครับ
โดนแบนช่องเดี๋ยวช่องบิน
ผมเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดนะครับทุกคนต้องไว้ใจผมผมเป็นคนดีมาก
เขา
<laughs>
เคย ตอนที่ว่าผมอยู่โรงเรียนกับเขา
เออ
จะเป็นคนดีมากแล้วก็ช่วยสอนอะไรหลายๆอย่างให้ผมเอาง่าย
สอนทุกวิชาครับ ไม่เป็นไรครับคุณเกรดหนึ่งเพราะผมครับ หยอกหยอก
ทุก
เยสสิ
คนต้องเกรด ถ้าเกรดไม่เกรดหนึ่งก็เกรดสองช่วยกัน
เราได้เกรดสี่นะครับ อุ้ยเงินมี60,000ล้าอันหนึ่งที่ลาวากี่บาทนะ
ของเรา 71,000
เอ้ยนาย
ตอนนี้ประมาณ200,000
ฟัน นายฟันไอลาวาช็อตทีเดียวตายเลยไหม
ไม่มันไอเรามันตายยากมันไม่ทีเดียวหรอก
ฟันให้มันเล่นน้อยๆหน่อย ไอ้ใครโทรมาวะ
เนี่ยตามมา
อ๋อลาเตอร์ โอเคโอเค
ตามเรามาก่อนมา
ได้ครับได้ครับ
จะไปตรงกลางเดี๋ยวเราจะบอกอะไรให้
นี่ลาวานี่มันบั๊กขึ้นไปได้ ไปกระโดดข้ามเลยดีกว่า
เข้ามา ก็ เดี๋ยวถ้าเล่นเซิร์ฟนี้เสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยว ค่อยอัด
มันรู้สึก
ต่อกับโอมแต่ว่าน่าจะอัด Minecraft โอมกับผมเล่น Minecraft ด้วยกัน
ผมเล่นเก่งกว่าครับ
แต่น่าจะเป็น Survival อะไรรู้สึก
เฮ้ย ไม่น่าปรับ DPI เลยปุ่ม
ไอชุดน้ำตาลนี่อะไรมันชอบแทรกแล้วเธออยู่ไหน
ไม่น่าปรับ DPI เลยปุ่มเล็กเลย
โอม
ทุกคนปุ่มผมเล็กเลยทุกคน
อัดเธออยู่ไหนเนี่ย
อยู่กำลังบั๊กไปโอ๊ย ไม่น่าปรับ DPI เลยกระโดดโคตรยาก กระโดดไปขึ้น setting เฉย เออ
หรือว่าเราไปเล่นเดี๋ยวพออัด อันนี้เสร็จเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาอัดไอ้ยาที่ว่าซื้อดาบกันไหม
โอเคได้เลย
อีกแบบนึงอ่ะอีกแบบนึง ขายพลังที่ว่าแบบขายพลังอ่ะ
แต่ เรา ขอระบายอะไรหน่อย โอเคไหม
ได้
ครูที่สอนครูที่สอบแม่ง ปล่อยโคตรช้าเลย อันมันปล่อยครูเขาปล่อยเราหนึ่ง
ใช่วันนี้
ครูเขา ปล่อยเรา 1 ทุ่มใช่ไหมครับเขา
จะบอกว่าวันนี้อ่ะครูที่โรงเรียนผมปล่อยช้า
ปล่อย1 ทุ่มนะใช่ไหมใช่ไหมปล่อย1 ทุ่มโคตรช้า
ปล่อยโคตรช้าเลยแบบ
จริงๆเขาจะปล่อยบ่าย
ไม่อยากจะพูดคือตอนนั้นผมหัวร้อนมากเลยอ่ะ
2นะครับ คือผมเอ้ยไม่ดีไม่ดีเอ้ยมาช่วยฟันหน่อยมาช่วยฟันในตัวแดงหน่อย
ได้ไอตัวแดงนี่แหละที่จะทำให้เราตายง่ายอ่ะ
มันฟันแรงรู้ดาบนี้ราคา2,000 ล้านเอ้า
ไม่น่าจะถึง
เออให้ช่วยเราไม่ได้ให้ฆ่ามัน เออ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 
เอา ใกล้ตายแล้วฟันเลย
เอออุ้ยได้เยอะมากเฮ้ยได้2,000 EXP อ่ะ
เอาตัวนี้เอาตัวนี้เดี๋ยวเราฟันให้
ไหนฟันหน้าครับ
เอาทำไมเลือดมันไม่ลดวะอ๋อฟันไม่โดน
เฮ้ยเอา
อ่ะ
ทำไม
ลองฟันดูดิ
ไม่เลือดมันเยอะเลือดมันเยอะเอาให้เหลือ1,000โอเคได้
1,000 กว่าแล้ว
โอ้อุ้ยเอ้ยเออโอเคได้
ต่อไปตัวไหนอะตัวไหน
ตัวนี้แหละตัวนี้แหละสีแดงข้างหน้าเนี่ยดาบไฟเนี่ยเออ
นี่เหรอ ให้
เออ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 
เอา
เออ
เอาเลยเอาเลย
โอเคสวย level up
นี่แหละเดี๋ยวต่อไปรอให้ตัวนี้เอง
ถ้าเรา rebirth เรารู้สึกว่ามันจะฟาร์มง่ายชิบหายเลย
เอาเราให้ตัวนี้เลยเลื่อนน้อยเราฟันให้เลื่อนน้อยให้แล้ว
ถ้าเรา rebirth เรารู้สึกว่ามันจะเล่นง่ายขึ้นมา อุ้ยลืม
เอาฟันไม่โดนลบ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 
ใช่ไหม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 
ตายจะตาย
step วิ่งหนีระดับโลก โอเค
เอาเลยเอาเลยโอม
สวยสวยสวย ป๊บป๊บป๊บ step นินจา อดีตผมเป็นนินจานะทุกคน
เดี๋ยวอัพยัง
ยังเหลือเลเวล27ละ
ของเราเลเวล71ไง
เอ้ยมันเอาแล้วนั่น
พอเลเวลเยอะอ่ะมันจะได้ชุด
ใช่ไหมใช่ไหม
ใหม่เป็นชุดสีเขียวครับ
ชุดสีเขียว
เออ
นั่นคือชื่อของ
จะบอกว่าโอม
พี่เบคบอย ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ